สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพบกันกับ KK Farm นะคะฟาร์มลุงเขียวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เนาะลุงเขียวตั้งอยู่ที่ไหนนะมีหลายคนถามมาแล้วก็มันตอบไม่ค่อยถูกอ่ะ
ที่ถนน226บุรีรัมย์สุรินทร์
อ่า อ่า
ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ5 กิโล
ค่ะถ้ามาบุรีรัมย์นี่มาเส้นฝั่งทางอะไรติดกับอะไรติดกับอะไรที่
ติดถนน 226 อยู่ติดบ้านห้วยลึกแถวโรงโม่หินลาด
อ่า อ่าอยู่ใกล้ๆบ้านโรงโม่หินลาด
ครับ
ใช่ไหมคะใครที่เคยดูในคลิปเนาะแล้วบอกจะถามที่อยู่ของลุงเขียวหน่อยคุณแบบตอบไม่ถูกหรอกแต่จะให้เบอร์โทรลุงเขียวไว้ใต้คลิปแล้วกันเผื่อสอบถามทางที่จะมาแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราจะมาพูดถึง ใบซึ่งมีคำว่าใบมีใบเพชรกับใบผสม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่ไปซื้อวัวที่เข้าใจผิดเนาะลุงเขียวเนาะ
เข้าใจผิด มือใหม่เข้าใจผิด
มือใหม่จะเข้าใจผิดว่าเรา
ไอ้อย่างนี้คือใบเพชรมันไม่ใช่อันนี้คือใบผสม
ใช่นะลุงเขียวเนาะบางคนไปซื้อวัวถามว่า
เนี่ย ครับ มีใบ
มีใบไหม
มีใบ
มีใบไหม
ว่าเอาตัวใบตัวนี้ไหมมันไม่ใช่อันนี้คือใบผสม
ถ้าเป็นใบลักษณะแบบนี้คือใบผสมใช่ไหมคะลุงเขียว
ครับเนี่ยแต่อย่างนี้คือใบเพชร
อย่างนี้คือใบเพชร
อะไรแบบ
ผิดเลย ถ้าเป็นใบเพชรเนี่ย มันจะเป็นการันตีในส่วนของวัวบราห์มันพันธุ์แท้
มันมีปู่ย่าตายายมันอยู่ในนี้
ในนี้มันจะมีรายละเอียดของเขาอยู่ใช่ไหมคะ
รายละเอียดนั่นน่ะปู่ย่าตายายตัวเบอร์เขามีอะไรทุกอย่าง
ค่ะ
วันเดือนปีเกิดเขามีเหมือนบัตรประชาชนแต่ตัวนี้มันไม่ใช่คือใบผสมแต่วัวตัวนี้มีใบเพชรไม่มีแต่ว่ามันเป็นมาถ้าเรา
ใช่ อ๋อ
จะทำวัวเอฟ
ค่ะ
มันต้องเอาวัวที่มีใบเพชร
อ่าฮะ
ต้องเอาเลือดร้อยที่มีใบเพชร
คือ ค่ะตัวพ่อเขาตัวพ่อพันธุ์ใช่ไหมคะ
นั่นแหละ นั่นแหละถ้าผสมวัวตามบ้านจุดใบเพชรไม่ได้
ค่ะจดวัวเอฟไม่ได้
นั่นแหละ จุดเอฟไม่ได้
ต้องเอาวัวที่เป็นวัวบราห์มันพันธุ์แท้
พันแท้
ที่มีใบเพชรแบบนี้
ครับ
อันนี้คือใบเพชรนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้ใบเพชร
ค่ะคือมีหลายๆคนน่ะไปซื้อวัวซึ่งชาววัวหลายๆคนที่เป็นมือใหม่นะลุงเขียวเนาะ
ครับ เห็นนายใบนี้มาว่ามีใบมันใบผสมแต่มันไม่ใช่ใบเพชร
มัก ค่ะให้ทุกคนเข้าใจใหม่นะคะบางคนเข้ามาเนี่ยไปซื้อแล้วลุงเขียวเนาะ
นี่ตัวนี้คือใบเพชร ครับ
ไปซื้อ ถามว่าวัวนี้ราคาเท่านี้มีใบไหม
เอาใบนี้มาอ้างแล้วมันไม่ใช่ตัวนี้คือใบผสมแต่ตัวนี้คือใบเพชรมันต้องใบเพชรมันต้องมีอย่างนี้
มัน ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม
มันแพงกับใบนะบัวสายพันธุ์มันต้องเขาต้องเน้นใบ ถ้าไม่มีใบมันก็คือวัวเนื้อดีๆนั่นแหละ
อ่า ค่ะ
ก็จะมาอ้างว่าวัวเลือดร้อยมาเขาไม่ได้ไม่ได้เพราะมันไม่มีใบตัวนี้
อ่าฮะ ค่ะ
มันต้องมีใบอันนี้ใบของส่งเสริมมันมีใบผู้บำรุงพันธุ์อีกตัวหนึ่งแต่ผมไม่ได้เอามาให้ดู
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะอันนี้คือเรายกตัวอย่างให้ดูเนาะว่า
เปรียบเทียบไปดูนั่นแหละ
ค่ะคือบางคนถามว่า
อย่าเข้าใจผิด
อย่าเข้าใจผิดเนาะลุงเขียวเนาะอันนี้คือฝากเตือนชาววัวเราเนาะ
นั่นแหละ ที่ซื้อว่าแพง
ค่ะที่ซื้อวัวแพงมาบาง
นั่นแหละ แต่ซื้อว่าถูกไม่เป็นไร
แต่ไม่มีแล้วราคาช่วงนี้อย่างที่รู้ก็คือราคาค่อนข้างจะแรง
อะไร
ทั้งวัวลูกผสมนะคะตอนนี้ใช่ไหมคะลุงเขียวคะ
ลูกผสมมันก็
อ่า
ไม่รู้ว่าจะแรงได้ขนาดไหนแต่ผมว่าอย่างนี้ลูกผสมคนเลี้ยงวัวลูกผสมเขาก็ย้ำเดิมๆเลยคุณเก่งมากคุณสามารถเลี้ยงวัวขาดทุนได้
อ่า อ่า ค่ะ ก็เลยว่าการทุน
คือต้นทุน ก็ประมาณจะบีดวัวได้ขึ้นมาประมาณเกือบ50,000 แต่คุณขายวัวได้10,000
ค่ะ
กว่าบาท
อืม
จะมาเถียงไงผมก็ไม่เชื่อเพราะผมก็ต้องคิดค่าแรงของผมด้วย
ค่ะ
มีค่าอาหารการกินด้วยเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าขายวัวเลือดร้อยวัวสายพันธุ์ได้ตัวละ200,000ตัวละแสนขึ้นเนี่ยผมว่ามันมีกำไร
อ่า ค่ะ อ่า ใช
ถ้าขาย่ตัวละ2-3 หมื่นมันมีกำไรผมว่าไม่ใช่
ถ้าหากลบ ค่าแรงค่าอะไรไปแล้วมันก็จะเหลือน้อยนะบางทีก็อาจจะไม่เหลือเลย
นั่นแหละนั่นแหละ ไม่เหลือ
นะคะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือใบเปรียบเทียบนะคะเดี๋ยวให้ลุงเขียวเทียบให้ดูอันนี้ทางขวามือที่เป็นรูปบัวนี่ก็คือ ใบผสมนะลุงเขียวเนาะใบผสมก็คือใบผสมก็คือตัวเป็นบัวพ่อพันธุ์อย่าง
ใบผสมใบผสม เขาจดเขาไว้โฆษณาตัววัวเขาและจดวันผสม นี่มันจะมีอย่างนี้นี่เห็นไหม
มันจะมีรายละเอียดแบบนี้
วันพร้อมผสม
อย่างนี้นะคะท่านผู้ชม
ตอนไหนมันผสมพร้อมผสมตัวไหนนะอันนั้นแต่นี่มันบนใบเพชรแหละ
อย่างนี้นะลุงเขียวเนาะ อย่างตัวนี้
แต่มันไม่ใช่ใบเพชรตัวนี้อันนี้คือใบเพชรติดวัว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันติดพ่อพันธุ์
บางคนไม่เข้าใจว่า มีใบหรือเปล่ามีแต่เอาใบนี้มาให้คำว่าใบนี้มันเป็นแค่ใบผสมใช่ไหมคะลุงเขียวคะ
ใบผสมครับใบผสมนี่ใบผสมครับ
มันคือใบผสมถ้าใบผสมสังเกตนะคะท่านผู้ชม
ใบพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ตัวนี้มันมีใบเพชรแต่วัวตัวที่คุณซื้อมันมีใบเพชรตัวนี้ไหม
มันมีตัวนี้ไหมต้องมีตัวนี้นะคะที่เป็นใบจดจากสมาคมนะคะซึ่งเทียบไปแล้วก็เหมือนใบเกิดใบประวัติเขาก็คือใบประชาชนของเขานะเนาะลุงเขียวเนาะ
มันต้องมีตัวนี้ นั่นแหละเมื่อวันเดือนปีเกิดปู่ย่าตายายพ่อแม่คือใคร
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้น
ท่านผู้ชมต้องเข้าใจให้ถูกนะคะ
นั่นแหละ
เพื่อจะได้ไม่โดนหลอกเนาะลุงเขียวเนาะอยากให้ชาววัวตระหนักถึงตรงนี้นิดนึงเพราะว่าหลายคนแล้วที่โดนถามว่า
ครับ
ไปซื้อวัวเนี่ยราคาเป็นแสนสองแสนนี่มีใบไหมมีแต่เอาใบมาให้ดูเป็นใบนี้ท่านผู้ชมค่ะมันไม่ใช่นะคะ
เอาไปนี่ นี่ไม่ อันนี้ใช่ครับ
มันไม่ใช่ใบเพชร เวลาเราไปซื้อเนี่ยบอกว่ามีใบไหมมีใบเพชรไหม
นี่
แต่คนที่ขายที่เขาจะหลอกขายให้เราเนี่ยเขาจะบอกว่ามีใบแต่คำว่าใบของเขานี่
ครูไม่มา ไขปัญหาไขปัญหาให้ของใจ
ไขปัญหาให้ข้องใจนะคะซึ่งหลายๆคนบอกเลยว่าคือกระทู้ถามมาใน
ดีแล้ว
YouTube ของคุณแบบว่าอยากจะให้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยมันก็เลยมีโอกาสได้มาเยี่ยมลุงเขียววันนี้ก็เลยให้ลุงเขียวมาอธิบายให้ฟังนะคะซึ่งส่วนตรงนี้ว่าระหว่างใบเพชรกับใบผสมมันมีความแตกต่างกันยังไงอย่างใบเพชรฝั่งนี้นะคะลุงเขียวเนาะ
ครับ
มันจะเป็นใบพันธุ์ประวัติของวัวตัวนั้นๆ
นั่นน่ะปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายของมันเลยนี่
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะสำหรับฝั่งนี้นะคะที่มีรูปวัวนะลุงเขียวเนาะ
มีใบเพชรแต่ใบเพชรของพ่อมันไม่ใช่ใบเพชรของวัวที่คุณจะซื้อ
ค่ะ
ถ้าวัวที่คุณจะซื้อต้องมีใบเพชรตัวนี้
ถ้าเป็นหลักแสนเป็นที่เขาบอกว่าวัวเลือดร้อยถ้าเขาบอกว่าวัวเลือดร้อยมีใบต้องมีใบนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะลุงเขียวเนาะ
ใบนี้ครับนั่นแหละ
แต่ถ้าเป็นวัวลูกผสมที่เขาบอกว่าผสมวัวพ่อพันธุ์นี้มานี่คือใบผสมของพ่อพันธุ์วัวตัวนั้นนั้นถูกไหมคะลุงเขียว
ใช่ใช่
นี่นะคะตัวนี้คือใบตัวพ่อนะคะก็จะมีประวัติข้างในก็จะเขียนแบบบันทึก วันผสมเนาะลุงเขียวเนาะ
มันผสมใบเพชรของพ่อมันก็มีตัวเนี้ยมันเป็นวัว
ค่ะ
ถ้าเราจะผสมวัว F ทำวัว F จดวัว F มันต้องเอาวัวที่เลือดร้อยที่มีใบเพชร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ใช้เลือดร้อยมีใบเพชร
ค่ะ
เขาก็ไม่จดให้นั่นแหละ
อย่างตัวนี้เนาะอย่างตัวนี้เขาก็มีใบเพชรก็คือพ่อพันธุ์ตัวนี้นะคะมีใบเพชรพอเรามีใบเพชรปุ๊บเราก็สามารถไปผสมกับวัวลูกผสมแล้วนำมาจับมาจดเป็นวัว
ครับ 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 วัว F
F วัว F เป็น F1 F2 F3
ครับ
แต่ต้องเกิดจากพ่อพันธุ์ที่เป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยที่มีใบเพชรดีกรีตัวนี้
ครับ ครับ
เข้ามาเป็นตัวการันตีนะคะเวลาเราส่งจดเนาะลุงเขียวเนาะ
ครับนั่นแหละ
จะต้องส่งจดคู่ก็คือใบของพ่อของเขานะคะตัวนี้ไปจดคู่นะคะท่านผู้ชมหลายคนว่าการส่งจดวัว
ครับ ครับ
F ต้องทำยังไงบ้างนี่แหละค่ะสิ่งแรกก็ต้องมีก็คือใบเพชรของพ่อเขา
ครับไปเพชรพ่อเขาแล้วโหลดเขาเราต้องบอก
ต้อง ไม่ใช่แล้วหลอดเขา
นั่นแหละ
เนาะลุงเขียวเนาะสิ่งแรกที่ต้องจดใบเพชรเนี่ยก็คือตัวนี้ต้องทุกแต่ว่าถ้าเป็นวัวบ้านๆพ่อพันธุ์บ้านได้ไหมคะลุงเขียว
ครับ ครับ ก็ได้ก็เป็น F1 ไง
ไปจดไหมไปจดได้ไหม
จดได้ถ้ามีวัวมีใบเพชรตัวนี้เอาหลอด
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงแล้วกรณีที่ว่าเราไม่ได้เอาวัวเนี่ยไม่ได้เอาวัวตัวนี้ละอ่ะตัดไปออกไปเลยเราเอาวัวลูกผสมแถวบ้านเราเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
พวกคุณจะสวยขนาดไหนเขาไม่จดให้ก็ถือว่ามันไม่ได้
เรา แล้วก็คือเป็นราคาขายเนื้อไปจะสวยงามแค่ไหนก็ตาม
นั่นแหละ
นั่นก็คือไม่สามารถจะติด
ถ้ามันอยู่กับความพอใจของคุณว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้ออาจจะคุณชอบอย่างนั้นก็ซื้อแต่ว่าเวลาขายจริงๆถ้าคนรู้จริงๆมันถึงบางอ้อเขาก็ไม่ซื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
ก็เขาถ้าคนที่เข้าศึกษาจริงๆแล้วมันไม่ใช่เขาก็ไม่ซื้อเพราะว่าราคาทุกวันนี้ราคาลูกผสมนี่ค่อนข้างจะกระโดดมาไกลนะลุงเขียวเนาะทุกวันนี้จะแสนอัพแล้วเนาะแล้วราคาวัว
ครับ มันก็ได้น้อยผมว่ามันได้น้อยนะ
มันก็ได้น้อย อ่าฮะ
อย่างผมเห็นดูในตลาดนัดซื้อวัวควายบางตัวก็หมื่นกว่าบาท
ค่ะ
ผมว่าขาดทุนเลี้ยงไปก็ขาดทุน
อ่า อ่า
นั่นแหละค่าใช้จ่ายเท่ากัน
ค่าใช้จ่ายเท่ากัน
นั่นแหละ
ยัง
เลี้ยงวัว คนไทยส่วนมากจะเน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพ
อืม
จะ มีทุนน้อยแต่การเลี้ยงเป็น10 ตัว
ค่ะ
ผมไม่เข้าใจ10 หรือ 20 ตัวประมาณนี้
ค่ะ
ขายตัวละ ประมาณ 8,000
อ่า
8,000 วัวตีกิโลละ80 บาท85 บาท
อ่าฮะ
85 บาทวัว200 กิโลก็หมื่นกว่าบาท
ค่ะ
แล้วคุณขายวัว20 ตัวคุณก็น่าจะได้ ไม่ถึง300,000
อ่า
แล้วถ้าคุณเลี้ยงวัวตัวหนึ่ง ขายได้400,000 คุณจะเลือกเลี้ยงแบบไหนถ้าคุณเลี้ยงเอาปุ๋ยผมว่าเลี้ยงลูกผสมแหละดีแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเลี้ยงเอาเหนื่อยก็ลูกผสมแหละดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเลี้ยงเอาเงินผมว่า
เลี้ยงเลือดร้อย
เลือดร้อยตัวแพงๆเลยดีกว่า
<laughs> ค่ะ
เลี้ยงตัวหนึ่ง เหนื่อยน้อยกว่า
ค่ะ
ดูแลง่ายกว่าขายได้ตัวหนึ่งก็400,000ถามว่าขายได้จริงไหม
ค่ะ
ผมขายจริงไม่ได้สร้างภาพ
อ่าฮะ
ขายจริงทุกตัวผมขายบางนี้ไปตัววัว5
ค่ะ
เดือนกว่าผมขาย400,000 นั่นแหละแต่มัน
ค่ะ
ท้องแล้ว ก็ตัวละ700,000ก็มีแล้วแต่วัวนั่นแหละถึงบอกไม่ได้ว่าส่วนมากคนก็ฮิตกันเหลือเกินถามกันว่า
อือฮึ ค่ะ นั่นแหละ
วัวหย่านม
อืม
เริ่มต้นที่เท่าไหร่
ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับวัวหย่านมไม่วัวไม่หย่านมวัวท้องถูกกับวัวหย่านมก็มี
อ่า
มันอยู่กับ
เดี๋ยว
สายเลือดของวัว
เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเราคุยกันในเรื่องของถ้าคนมือใหม่ที่จะเข้ามาเลี้ยงวัวซึ่งตอนนี้ยอมรับว่ากระแสคนเลี้ยงวัวมาค่อนข้างเยอะคนให้ความสนใจในการที่จะมาเลี้ยงวัวนี่เยอะมากเดี๋ยวให้ลุงเขียวมาพูดในคลิปหน้าถึงจุดเริ่มต้นของแนะนำคนที่เขาจะมาเลี้ยงวัวดีกว่าว่า มือใหม่ที่จะเข้ามาเล่นเนาะลุงเขียวเนาะเข้ามาเลี้ยงเนี่ยควรเริ่มจากวัวแบบไหนเดี๋ยวมาคุยในคลิปหน้าแต่สำหรับคลิปนี้เราคุยกันเรื่อง
ครับ ครับ
ใบเพชรก่อนถ้า ท่านผู้ชมที่ไปซื้อวัวแล้วเขาบอกว่ามีใบเพชรให้มีใบให้คำว่าใบนี่มีสองใบนะคะท่านผู้ชมนี้ฝั่งนี้ก็คือใบอะไรคะลุงเขียว
ใบผสม
ใบผสม
ใบพ่อพันธุ์การันตีพ่อพันธุ์
ใบพ่อพันธุ์เนี่ยจะมีรูปวัวเลยแหละพ่อพันธุ์ใช่ไหมคะแต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
นั่นแหละ นั่นแหละ ใบเพชรแม่มัน
ใบเพชรนะคะใบเพชรเป็นของแม่
เป็นของแม่นั่น
เป็นของแม่นะคะท่านผู้ชมดูดีๆนะคะหลายคนซึ่งตอนนี้ก็มีแบบคือโดนกันไปเยอะเหมือนกันว่าซื้อวัวมามีใบพร้อมเลยคุณครูมีนู่นนี่นั่นคือพยายามคุยให้คุณแบบฟังแต่พอถามดูปุ๊บเนี่ยค่ะเจอปัญหาเลย
เอาตัวนี้มาให้ดูแล้วมันไม่ใช่
เอาตัวนี้มาให้ดูนี่แหละค่ะลุงเขียวเป็น จนพูดไม่ออกเลยบางทีก็สงสารแต่เราก็เหมือนกับว่าเราไม่รู้เพราะเรายังไม่ได้ศึกษามาจริงๆว่า
ครับ
ระหว่างใบเพชรกับใบผสมนี่มันมีความแตกต่างกันยังไง
มานั่นแหละ
พอคนขายก็อยากขายเนาะเขาก็มีใบคำว่าใบเนี่ยนะคะมันมีคำว่าใบแต่มีใบสองใบที่มันแตกต่างคือหนึ่งคือใบเพชรเนาะลุงเขียวเนาะ
ครับ
และก็หนึ่งคือใบผสมแค่นี้เองค่ะท่านผู้ชมค่ะลุงเขียวฝากถึงFC ก่อนว่าการเลือกซื้อการดูใบเพชรไอใบเนี่ยต้องดูยังไงให้ไม่โดนหลอกอะดูยังไงให้ไม่โดนหลอกระหว่างใบผสมกับใบเพชร
เขาดูตัวนี้ถาคุณจะเลือกขายเลี้ยงวัวขายเพื่อสายพันธุ์ผมว่าเกษตรกรนะ
ตั้วนี้ ค่ะ
ถ้าทำอะไรมันขายได้เป็นสายพันธุ์
ค่ะ
มันก็จะอยู่ได้
ค่ะ
ถ้าว่า เลี้ยงเป็นเนื้อผมว่ามันอยู่ไม่ได้เพราะว่าโดน
อืม
คนที่ได้กำไรคือในห้อยหรือว่าพ่อค้าคนกลางอัน
ไอ้ห้อย ค่ะ
นี้ตัวนี้ คน เป็นขายเป็นสายพันธุ์เขาจะไม่ให้ราคาเราเอง
ค่ะอันนี้ ค่ะ
เราต้องเลือกเอาตัวนี้เป็นตัวเกณฑ์หลัก
ค่ะ
ถ้าไม่มีตัวนี้ถึงวัวคุณจะสวยขนาดไหนมันไม่ผ่านการจดทะเบียนจากสมาคมเขาไม่ยอมรับ
ก็ ค่ะ ค่ะ
มันถึงวัวเลือดร้อยไหมเลือดร้อยแต่ว่า
อ่า
มันไม่ยอมรับเหมือนรถ มีทะเบียนก็ไม่มีทะเบียนประมาณนั้นใกล้ๆเคียงกันนะประมาณนั้นแหละ
อ่า นั่นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะลุงเขียวที่มีหลายคนชอบพูดถึงว่าบัวเลือดร้อยไม่มีใบเพชรอย่างนี้แหละลุงเขียวมันเป็นยังไงอ่ะ เรือเลือดร้อยแต่ไม่มีใบเพชรเอาไหมขายอย่างเงี้ย
อย่าไปเชื่อเขา
อย่าไปเชื่อเขาเนาะลุงเขียว
นั่นแหละ
อย่าไปเชื่อเขาเนาะลุงเขียวเนาะ
นั่นแหละเหมือนว่า ซื้อรถมาไม่มีทะเบียนไม่มีแต่ผมมันนี้ไม่มีผมหาไม่เห็นอย่างนี้อย่าไปเชื่อเขามันก็เป็นรถเถื่อนอยู่ดีๆอ่ะ
ค่ะก็เหมือนกับวัวนี่แหละเนาะถ้าเป็นบราห์มันพันธุ์แท้เนี่ยมันจะต้องมีใบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะมีใบเพชรของเขาถ้าเขาบอกว่า
นั่นแหละ นั่น
ไม่มีใบเพชรหรอกแต่มันเป็นเลือดร้อยจริงๆนะอย่าไปเชื่อเขานะคะ
นั่น อย่าเอาดีกว่าถ้าเราเปลี่ยนถ้าเราเอาไปต่อยอดมันต่อยอดยากนั่นแหละมันมีคนโง่เหมือนเราก็น้อยคนฉลาดมันเยอะทุกวันนะระบบศึกษา
อย่า เนาะ ค่ะต่อยอดยาก คนฉลาด คนฉลาดเขาเรียกคนฉลาดหรือคนขี้โกงกันเนี่ย
นั่นแหละ
นั่นแหละเนาะลุงเขียวเนาะพูดในสวยงามนิดหนึ่งนะคะ
นั่นแหละนั่นแหละ ครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอขอบคุณลุงเขียวนะคะที่ ได้มาให้ความรู้กับเรานะคะเรื่องกับเกี่ยวกับใบเพชรนะคะกับใบผสมซึ่งมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะท่านผู้ชมดูดีๆนะคะจะไปซื้อวัวนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าเขาถามว่าวัวเลือดนี้มันเป็นวัวเลือดร้อยนะเนี่ยมีใบด้วยดูใบนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าใบข้างซ้ายใบข้างซ้ายของลุงเขียวนี่ก็คือใบเพชรดีกรีซึ่ง
ก่อนจะซื้อวัวถ้าอยากได้ใบเพชรต้องเอาใบเพชรมาโชว์ก่อนไม่ใช่ว่าเดี๋ยวหายทีหลังเวลาเราตกลงซื้อแล้วเขาว่าหาให้ไม่ได้หายแล้วอะไรนะ
จบเลย
มันจบเลยมันก็เป็นวัวราคาแพง
ว่าไก่มันจากวัวที่เราซื้อไปโอ้โหอย่างแพงเลยก็กลายเป็นวัวเนื้อทันทีเลย
น่ะเป็นวัวเนื้อทันทีเลย
เพราะว่าใบตัวนี้ไม่มี
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่ถ้าตัวนี้นะคะท่านผู้ชมคะคือใบผสมแล้วลุงเขียวเนาะที่มันมีรูปนี้คือใบผสมท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะดูดีๆนะคะท่านผู้ชมคะศึกษาดีๆเนาะระหว่างใบเพชรที่เป็นใบการันตีตัวใบการันตีพันประวัติของเขานะคะ
ครับ ครับ ไม่อยากถึงบางอ้อซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกอย่างเงี้ยมันผมไม่ชอบ
ยังไงถึงมาเนาะ ค่ะ นี่นะคะดูความแตกต่างแค่นี้เองนะลุงเขียวเนาะ
นั่นแหละให้มันจบนั่นแหละมันได้ของดีไปเลย
ได้ของดีไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ
นั่นแหละมันเป็นเจ้าของสายพันธุ์ไปเลยนั่นแหละ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนก็ต้องขอขอบคุณลุงเขียวนะคะแห่ง KK Farm เนาะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะท่านผู้ชมค่ะท่านใดที่จะแวะมาเยี่ยม KK Farm มาเยี่ยมลุงเขียวมาเยี่ยมชมวัวหรือว่ามาขอความรู้กับลุงเขียวหรือว่าจะมาซื้อของนะคะลุงเขียวมีของเยอะแยะเดี๋ยวเราไปดูในคลิปหน้ากันว่าลุงเขียวมีอะไรขายบ้างแต่ก็เข้ามาดูได้นะคะถ้ามาดูได้เดี๋ยวก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้กับท่านผู้ชมเนาะว่า เบอร์โทรลุงเขียวอะไรจะได้ไม่ต้องถามคุณแบบแล้วเนาะ <laughs> ใครจะซื้อพันธุ์หญ้าก็มีนะคะตอนนี้มีขายทุกอย่างค่ะลุงเขียวค่ะตอนนี้นะคะแล้วคลิปนี้สวัสดีค่ะ